สวัสดีค่ะ วันนี้ Sportbar News นะคะ มาสรุป สิบหก ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม มาดูกันค่ะว่าทีมไหนได้ไปต่อกับ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่ะ เริ่มกันที่กลุ่ม A ค่ะ แชมป์กลุ่มกลุ่มนี้ก็คือนาโปลีค่ะ ส่วนลิเวอร์พูลนั้นครองตำแหน่งรองแชมป์กลุ่ม ไปต่อกันที่กลุ่ม B ค่ะ เอฟ ซี ปอร์โตครองแชมป์กลุ่มนี้ไปครอง ส่วนคลับบรูซรั้งตำแหน่งรองแชมป์ ต่อกันที่กลุ่ม C ค่ะ บาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์กลุ่มนี้ไปครอง ส่วนอินเตอร์มิลานได้รองแชมป์ค่ะ กลุ่ม D เป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะที่เป็นแชมป์ของกลุ่มนี้ และรองแชมป์กลุ่มนี้ก็คือไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่กลุ่ม E ค่ะ เชลซีคว้าแชมป์ของกลุ่มนี้ไปค่ะ ส่วน เอ ซี มิลานคว้าตำแหน่งรองแชมป์กลุ่มค่ะ มาดูกันที่กลุ่ม F ค่ะ แชมป์กลุ่มเป็นของเรอัลมาดริด ส่วนรองแชมป์เป็นของแอร์เบไลซิก ด้านกลุ่ม G ค่ะ แชมป์กลุ่มเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนรองแชมป์เป็นโบรุเซียดอร์ทมุนด์ค่ะ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม H ค่ะ แชมป์กลุ่มเป็นเบนฟิก้า ส่วนรองแชมป์เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงค่ะ ในส่วนของตำแหน่งอันดับที่ สาม ของรอบแบ่งกลุ่มนะคะ จะต้องลงไปเล่นในศึกยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟ ส่วนทีมที่ได้อันดับ สี่ ก็จะตกรอบไปค่ะ มาดูสรุปทีมที่ได้อันดับ สาม ของรอบแบ่งกลุ่มค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย กลุ่ม A อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม กลุ่ม B ไบเออร์เลเวอร์คูเซน กลุ่ม C บาร์เซโลนา กลุ่ม D สปอร์ติ้งลิสบอน กลุ่ม E เรดบูลซาบวก กลุ่ม F ชัคตาร์โดเนต กลุ่ม G เซบียา และกลุ่ม H ยูเวนตุส ซึ่งการจับสลากประกบคู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สำหรับกติกาการจับสลากรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แชมป์กลุ่มทั้ง แปด ทีมค่ะ จะถูกแบ่งออกเป็นคนละโถกับรองแชมป์อีก แปด ทีม ทีมจากกลุ่มเดียวกันค่ะ จะไม่มีทางมาพบกันเองในรอบนี้ รวมถึงทีมที่มาจากลีกเดียวกันด้วย ก็จะไม่มีทางเจอกันในรอบนี้เช่นกันค่ะ สำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดแรกจะแข่งขันกันวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยนัดที่ สอง ในวันที่ เจ็ด ถึง แปด และวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่ทาง Sportbar News เอามาฝากให้กับแฟนๆกันค่ะ